เงินเดือนนะครับ
อืม
ซึ่งในสมัยผมเป็นรองประธานกรรมาธิการการศึกษาเนี่ยก็ได้ไปทำพระราชบัญญัติหลายฉบับเกี่ยวกับเรื่องวิชาชีพครูครูก็มีใบประกอบวิชาชีพ
ครับ
ก็เป็นเหตุผลหนึ่งในการปรับค่าวิชาชีพครูขึ้นมาแต่ก่อนครูไม่มีใบประกอบวิชาชีพนะครับ
อืม
หมอก็มีใบประกอบโรคศิลป์ครูต้องมีใบประกอบวิชาชีพ
อืม
พอขึ้นมาก็ปรับค่าประกอบวิชาชีพทำผลงานก็ได้หมื่นกว่าก็ได้พอส่งหนี้ หลังๆมาเนี่ยครับครูก็กู้เงินได้1.5 ล้าน 3 ล้านจากสกสคไม่ใช่สหกรณ์นะ
ครับ
ครูจะกู้หนึ่งสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสองกู้สกสคสำนักงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสามกู้ออมสิน
ค่ะ
สี่กู้ทุกธนาคารห้าไม่กู้แต่ลูกระเบิดครับ กู้หมดเลยนะครับกู้ตะพื้ตะพือเลย
คือตรงไหนให้กู้ครู
มีอะไรให้กู้กู้หมด
กู้หมดนะครับ
กู้หมด
เราครูไปกู้ระเบิดก็ไปกู้เลย
ทีนี้ ครูส่วนใหญ่ทีนี้พอกู้มาเสร็จก็ไปลงทุนธุรกิจเลยครับ
อ่า
ทำธุรกิจ ทำนาบ้างนาราคาข้าวดีนะครับแล้วก็ไปทำสวนต่างๆทำบ้านทำอะไรต่างๆก็เป็นหนี้ในส่วนที่เป็นชีวิตประจำวันส่งลูกเรียนนะครับขณะนี้นะครับแนวโน้มครูถ้าเกษียณราชการเนี่ย
ค่ะ
เป็นหนี้เยอะ
อืม
เยอะมากนะครับ เพื่อนผมมานั่งคุยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ ครูคนเดียวเป็นหนี้4.5 ล้าน
โอ
นี่คือ
้
นะครับ
ฟังที่พี่ทำที่อาจารย์นิสิตพูดมาเนี่ยคือเป็นเพราะครูเป็นหนี้ทำให้การศึกษาของไทยก็เสื่อมด้วยนะครับเพราะพอครูเป็นหนี้ปั๊บเนี่ยครูก็ไม่ได้
4.5 ล้านครับ
วันวันคิดแต่ว่า
มีกระจิตกระใจคิดแต่ว่าเมื่อไหร่ครูจะเอาเงินมาใช้หนี้แล้วก็ไปเที่ยวหาพิเศษนอกหน้าที่ของตัวเองเนี่ยก็อาจจะมีด้วยนะ
อ่า
ทีนี้ที่พี่นิสิตพูดเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็เริ่มคิดว่าถ้าสมมุติว่ามันมี5แหล่งให้กู้เนี่ยครูกู้หมดเลยทั้ง5แหล่งที่กู้หมดเลยเพราะว่าเป็นหนี้จริงๆเพราะว่าเขาเปิดโอกาสให้กู้กูก็กู้ไปอย่างนั้น
กู้หมดเลย
กู้หมดเลยสาเหตุที่ว่ามันกู้ไปหมดเลยเนี่ยผมคิดว่าความรู้สึกนึกคิดในฐานะที่เป็นครูอยู่เนี่ยความรู้สึกนึกคิดเนี่ยเมื่อเขาเปิดได้กู้ทั้งที่บางทีนี่มีความจำเป็นบ้างไม่มีความจำเป็นบ้างแต่มีคนอยากจนน่ะเห็นไหมคนไม่ใช่ยากจนนะแต่คนอยากจนเนี่ยถ้าถามว่าในชีวิตของครูเลยจริงๆเนี่ยต่อคนเนี่ยเงินเดือนจะต้องพออยู่ได้เนี่ยแบบไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดขึ้นได้ไหมอย่างไรเพราะสิ่งที่วันนี้ที่น้องแอนถาม อยู่ประโยคแรกๆเนี่ยว่ามันเป็นไปได้ไหมที่ว่าโรงเรียนเล็กๆเนี่ย
อืม
จะต้องยุบไป เนี่ยผมเรียนเลยนะครับในความรู้สึกของผมเนี่ยโรงเรียนบ้านผมเนี่ยเดิมมีเด็กนักเรียนอยู่ประมาณ200จนกระทั่งว่ามีนโยบายของรัฐบาลบอกถ้าโรงเรียนเล็กๆเนี่ยจะยุบ
ค่ะ
ด้วยความรักสถาบันด้วยความที่ต่างคนต่างเราไม่อยากให้ยุบโรงเรียนก็พยายามไปช่วยไปส่งเสริมกันเนี่ยพยายามส่งเสริมก็เด็กขึ้นมาอีก100 กว่า ผมอยากจะถามท่านผอ.นิสิตแล้วก็ทุกท่านเนี่ยว่าวันเนี้ย โรงเรียนบ้านผมเนี่ยโรงเรียนของที่อาจารย์นิสิตโรงเรียนของคุณธนาวุฒิโรงเรียนของใครก็แล้วแต่เนี่ยเขากลับหันไปเรียนโรงเรียนเอกชน
อืม
มากขึ้นถามว่าทำไมต้องเรียนโรงเรียนเอกชนมากขึ้น
คุณภาพดีกว่า
เพราะว่าหนึ่งเช้ามาเสร็จรถมาจอดรับหน้าบ้านคุณครูแล้วเด็กขึ้นไปเสร็จการดูแลลูกหลานการดูแลบุตรหลานกินนมเป็นเวลานอนเป็นเวลาอะไรเป็นเวลาการละเล่นเล่นคอมพิวเตอร์มีสนามเด็กเล่นมีสระว่ายน้ำมากกว่าบ้านผมจะเตะฟุตบอลทีหนึ่งสนามฟุตบอลเนี่ยต้องลุยขี้โคลน
อืม
เราจะปรับมีโอกาสไหมที่เราจะปรับคุณภาพโรงเรียนเนี่ยให้เท่าเทียมกับโรงเรียนเอกชนให้ดูแลให้เท่าเทียมกับเอกชนเพื่อจะดึงคนเหล่านี้เข้ามาสู่การดูแลของรัฐหรือจะจำเป็นไหมว่าจะ ถ่ายโอนกันยังไง
คือถ้าประเด็นนี้นิดหนึ่งนะผมนิดเดียวไม่สั้นๆคือถ้าเกิดคุณพิพัฒน์ชัยพูดถึงประเด็นอย่างนี้มันก็ไปโยงถึงการคอร์รัปชัน
ค่ะ
มันโยงถึงเอานมบูดอีกไหมมันไปโยงถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ซื้อมามันไม่ได้คุณภาพอีกหรือเปล่าอุปกรณ์กีฬานี่ซื้อมาแล้วลูกฟุตบอลจะรั่วไหมอะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าเป็นของโรงเรียนหลวงแต่พอของโรงเรียนราษฎร์หรือของเอกชนเนี่ยอย่างที่ว่าทุกอย่างตั้งแต่มาจากบ้านรถมารับนมกรอกปาก
อุปกรณ์กีฬา
ครับ
เด็กไปเรียนหนังสือเอานู่นเอานี่
นมกรอกปากเลยอะค่ะ
ใช่ไหมมันต่างกันตรงนี้หรือเปล่าพี่นิสิตเอาลองคุยดูดิ
เดี๋ยวผมเคลียร์นิดเดียวเรื่องหนี้สินครูค่อย
ครับ
ตอบคำถามของท่านพิพัฒน์ชัย
โอเค
เพราะเดี๋ยวเขาอีกนิดนะเพราะที่ผมถามพี่นิสิตเดี๋ยวเขาจะเข้าใจว่าโอ้ครูกู้เหลือเกินก็สมควรแล้วที่จะเป็นหนี้แต่เราต้องการที่จะแก้ปัญหาคุณภาพเหล่านี้
ครับ
อ่า
คือขณะที่ครูเป็นหนี้ขณะนี้นะครับมันจะไม่เป็นหนี้เหมือนเดิมแต่เป็นหนี้ในสภาพการลงทุน
อืม
นะครับการลงทุนให้ชีวิตดีขึ้นอย่างมีสวนมีอะไรต่างๆเขาก็เป็นหนี้มีทรัพย์สินนะครับไม่เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนสมัยพวกผมเป็นหนี้คือเกือบตายเลยนะครับ
ค่ะ อืม
เจ้าหนี้ต้องมายืนหน้าโรงเรียนพอเงินเดือนออกมาแบ่งเงินเดือนเลยนะครับค่าดอกเบี้ย
ค่ะ อืม
ครับ
ขณะนี้เขามีการลงทุนคนละ4 ล้าน 5 ล้านคือมีทุน
คือสมัยก่อนเป็นหนี้ศูนย์เปล่าแต่ตอนนี้คือหนี้ที่ใช้ในการลงทุน
มีรายได้ ครับ ครับเป็นการลงทุนครับอันนี้เคลียร์นะครับทีนี้ประเด็นเรื่องโรงเรียนขนาดเล็กที่ผมเกริ่นตอนแรกรายการขณะนี้โรงเรียนประถมศึกษา
ครับ
มีโรงเรียนทั้งหมด 31,000 กว่าโรงเรียน แนวโน้มมีโรงเรียนขนาดเล็กสูงขึ้นเรื่อย
อืม
จาก 7,000 เดี๋ยวนี้
อืม
15,000 เด็ก8 คน 10 คน 9 คนมีโรงเรียนหนึ่งมีเด็ก3 คน นะครับ ซึ่งเขาก็มีการแนวคิดว่าจะแก้ปัญหาโดยการรวมโรงเรียน
ค่ะ
อืม
ตำแหน่งครูใหญ่ก็เอาไว้ก่อน
อืม
นะครับรวมโรงเรียนเป็นขนาดใหญ่อาจจะเป็น400 500เป็นพัน
ครับ
ในอนาคตเมื่อโรงเรียนขนาดใหญ่อย่างนี้เนี่ยมันก็จะครูก็จะเพียงพอ เพราะยุบโรงเรียนรวมโรงเรียนนะครับแต่การยุบโรงเรียนมีปัญหาก็คือ
อ่าฮะ
ชุมชนไม่ยอมอย่างที่คุณ
ถูก
อืม
ครับ
พิพัฒน์ชัย
คุณพิพัฒน์ชัยยังไม่ยอมเลย
ไม่ยอมเลยเป็นปัญหาทางด้านชุมชนสองครูใหญ่ไม่ยอม
ครับ อืม
อ่า
ผอ.ไม่ยอมเพราะตำแหน่งจะหายนะครับก็มีการจับมือกับชาวบ้านต่อต้านคัดค้านก็มี
ค่ะ อืม
ครับ
แต่ในอนาคตจะต้องแก้ไขปัญหาเพราะว่าอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยโรงเรียน 31,000 โรงต่อไปนี่ไม่น้อยกว่า 20,000 กว่าพันโรงจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
ใช่
จะเป็นปัญหาเป็นภาระทางการศึกษาเรื่องงบประมาณ
ค่ะ อืม
นะครับถ้ารวมโรงเรียนได้นะครับเด็ก 1,100 1,500 เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่
ครับ
เราก็ให้โรงเรียนนี้เป็นนิติบุคคล
ค่ะ
กระจายอำนาจลงมาเลยนะครับทั้งหมดบริหารจัดการคล่องแคล่วเหมือนมหาลัยเลยนะครับทั้งหมด
ครับ นี่ผมกำลังจะถามพี่นิสิตต่อเรื่องนี้อยู่พอดีก็คือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศเราเนี่ยวันนี้มันสลับซับซ้อนมากไม่ว่าจะอยู่ในหน่วยงานของกระทรวงมหาดไทยในหน่วยงานของกระทรวงศึกษาก็ดีวันนี้โรงเรียนเนี่ยโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนนี้ขึ้นกับสปทโรงเรียนนี้ขึ้นกับสปชโรงเรียนนี้ขึ้นกับไอ้นู่นโรงเรียนนี้ขึ้นกับนี้ทำไมมันขึ้นกันเยอะเหลือเกิน
อ๋ออย่างนี้ครับ
มันขึ้นกันอย่างเราเอาสักคนหนึ่งได้ไหมที่จะเป็นเจ้าภาพเป็นไปได้ไหม
คือ ขณะ คืออย่างนี้ขณะนี้นี่สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
มันจะมีโรงเรียนอยู่สองประเภท
อันนี้คือสพท
อันนี้สปท
ประเภทที่หนึ่งก็คือประถมศึกษา
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่
ป.1
อนุบาล
อ๋ออนุบาลเลยนะคะ
ถึง
ป .6
ป
อืม
.6 และประถมศึกษาก็จะมีขยายโอกาสถึงม .3 ประเภทที่สองคือโรงเรียนมัธยม
ครับ
อืม
เดิม
ก็อยู่ในสปทสองปีกนะครับ
ค่ะ
ครับ
รู้สึกว่า โรงเรียนประถมจะมีเขตพื้นที่การศึกษา183แห่ง แล้วก็มัธยมมี183แห่งประมาณนี้แหละนะครับ200กว่าแห่งนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มี2ปีกเขาเรียกพื้นฐานพื้นฐานคือประถมกับมัธยม
ค่ะ
นะครับทั้งหมดนะครับต่อไปก็มีอาชีวศึกษาระดับกลาง
ค่ะ
ครับ
อาชีวศึกษานี่มันมีของเอกชนนี่รู้สึกว่า 700-800 แห่งนะ
โอ้เยอะมากครับ
ของรัฐบาลจะมีวิไลอาชีพวิไลเทคนิควิไล
ครับ
พวก เทคนิคพาณิชย์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับรวมแล้ว1,000
พาณิชย์อะไรพวกนี้นะคะ
กว่าแห่งนี่ระดับกลางระดับวิชาชีพต่างๆอาชีวะต่อไปก็อุดมศึกษาอุดมศึกษาทั้งเอกชนทั้ง
ค่ะ
รัฐบาลมีกว่า200แห่งนะมหาลัยเยอะมาก
รัฐบาล อืม
ของประเทศไทยจะน้อยนะครับถ้าถัวเฉลี่ยจังหวัดหนึ่งหลายมหาลัยนะครับกว่า200แห่ง
ครับ
ค่ะ
นี่คือปริมาณ ของการจัดการศึกษาซึ่งถือว่าเยอะมาก
อืม
นะครับแต่ปัญหาคือเรื่องคุณภาพ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นระดับประถม มัธยมอาชีวะมหาลัย
ค่ะ
มหาลัยเราแทบไม่ติดนะติดบางคณะนะ
ใช่
ของมหิดลเหมือนกันนะครับปัญหาการศึกษาทั้งอุดมทั้งระดับกลางระดับล่างอาชีวะกันอาชีวะเป็นปัญหา ปัญหาอาชีวะคือขาดแคลนครู มีแต่ครูอัตราจ้าง 80%
อืม ค่ะ อืม
ทำไมถึงขาด
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
นี่คือปัญหาใหญ่
นี่คือปัญหาจะเห็นนะคะว่าปัญหาการศึกษาไทยเนี่ยมันแบ่งแยกออกไปได้หลายประเด็นหลายปัจจัยด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลบุคลากรนี่ก็มีทั้งขาดคุณภาพมีทั้งเรื่องของสวัสดิการที่บางทีอาจจะไม่เพียงพอมีทั้งเรื่องของไม่พอหมายถึงบุคลากรไม่พอต่อสถานศึกษาก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะและเรื่องของแบบเรียนก็น่าสนใจนะคะประเด็นต่างๆเหล่านี้ค่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงของรายการปฏิรูปประเทศไทยนะเรายังคงอยู่ในช่วงของ Peace Talk ค่ะกับทางคุณธนาวุฒิ วิชัยดิษฐ์อาจารย์นิสิตสินธุไพรและคุณพิพัฒน์ชัยไพบูลย์นะคะยังคงอยู่กันครบทั้ง3ท่านเลยในช่วงที่แล้วเราค้างประเด็นเรื่องของปัญหานะคะการศึกษาไทยสามารถแบ่งแยกออกไปได้หลายประเด็นขอโฟกัสไปที่บุคลากรนั่นก็คือครูก่อนเลยละกันนะครูช่วงที่แล้วเราทราบแล้วว่ามีปัญหาเรื่องของคุณภาพขาดแคลนบุคลากรก็มีเรื่องของสวัสดิการก็ดีขอไปที่เรื่องของขาดแคลนก่อนละกันเพราะว่าเมื่อสักครู่อาจารย์นิสิตบอกว่า อย่างของโรงเรียนเล็กๆเนี่ยบางทีไม่มีครูครูไม่พออาชีวะเองก็ตามก็ขาดแคลนอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับโรงเรียนขนาดเล็กนี่นะครับที่ผมเคยยกตัวอย่างว่าบางโรงเรียนมี3คน8คน
ค่ะ อืม
10คน แล้วก็50คน30ผมเป็นครูโรงเรียนขนาดเล็ก
ค่ะ
เป็นครูใหญ่มีนักเรียนอยู่52คนก่อนลงสสนะครับ
ค่ะ
และโรงเรียนขนาดเล็กนี่ ถ้าครูครบชั้นนะครับเราตั้งใจสอนดีๆนะครับคุณภาพผมเคยทำโรงเรียนขนาดเล็กนี่52คนได้อันดับ2ของจังหวัดร้อยเอ็ด
อื
ครับ
ม
เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมอาชีพเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ทำดำทำนาเลี้ยงปลานะครับและเป็นโครงการอาหารกลางวันอันดับ2ของจังหวัดร้อยเอ็ดโรงเรียนขนาดเล็กๆนะครับ และโรงเรียนของผมเนี่ยเคยเป็นแชมป์ วอลเลย์บอลหญิงของจังหวัดร้อยเอ็ดเด็ก 52คน
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนขนาดเล็กไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีคุณภาพแต่ถ้าครูนะครับได้ตั้งใจเรียนตั้งใจสอนตั้งใจบริหารจัดการกับผู้บริหารเนี่ยก็จะทำให้โรงเรียนนี่มีคุณภาพ
ค่ะ
ทีนี้ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่นี่ ครูไม่ครบชั้นโรงเรียนขนาดเล็กเด็กห้องละ
อ่า
3-4 คน
อือฮึ
ครูก็สอน2ห้องผมเคยสอน3ห้อง นะครับก็ให้การบ้านให้งานห้องหนึ่งไปให้นี่ห้องหนึ่งห้องหนึ่งก็มาตรวจ
ค่ะ
สอนคน3คนกับสอนคน50คนใช้เวลาเท่ากัน
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนี่นะครับโรงเรียนขนาดเล็กนี่เหตุที่มันไม่มีคุณภาพเพราะหนึ่งสื่อก็เป็นปัญหา สองงบประมาณ เพราะงบประมาณของนักเรียนเป็นรายหัวนะครับ มี3คนก็
ครับ
หัวละ200กว่าบาท นะครับก็คูณเข้าไปไม่ถึงพันเลยนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นปัญหาในแง่จำกัดงบประมาณและสื่อการเรียนการสอนแล้วก็ ทรัพยากรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้โรงเรียนขนาดเล็กนี่ เขาเคยแก้ปัญหาเรื่องรวม หนึ่งรวมโรงเรียน โดยเอาอบต.มาช่วยด้วย
ค่ะ
นายกอบต.สอบบรรจุครูมาได้มาสมัครเป็นนายกจบคบ.นะแกก็จัดรวมโรงเรียนเอางบอบต.จัด จ้างรถจ้างอะไรต่างๆหมุนเวียนป.1 เรียนโรงเรียนนี้ป.2 เรียนโรงเรียนนี้ป.3 แล้วก็
วนกันไป
วนกันไปนะครับ รถทำได้สักพักหนึ่งไม่มีกฎหมายรองรับและเป็นปัญหาตอนผมเป็นรองประธานกรรมการการศึกษาก็ไปติดตามงานตรงนี้
ค่ะ
ก็ทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีกฎหมายรองรับก็เป็นปัญหาในการบริหาร แต่รูปแบบมันดี ในอนาคตนี่ผมบอกเลยว่า ครูเองนะครับขณะนี้ก็เป็นคนที่มีคุณภาพนะครับไม่ใช่มีคุณภาพแต่ว่ามันมีข้อจำกัดเรื่อง เงื่อนไขนักเรียนโรงเรียนขนาดเล็กก็เป็นปัญหา ครูโรงเรียนเดียวกัน เคยสอนอยู่ร้อยเอ็ดย้ายมาสอนในกรุงเทพสอนเรื่องเดียวกัน
วิชาเดียวกัน
เด็กกรุงเทพเก่งกว่านะเพราะอะไรเพราะความพร้อม
ค่ะ
ต่างกัน
ครับ
อย่าลืมว่า โรงเรียนกรุงเทพเมื่อสักครู่ผมคุยกับรองผอ.เขตมา เงินรายหัว200กว่าบาท265ประถมมันมาเกิน300ก็คูณได้ไม่กี่บาททั้งโรงเรียนประมาณ 4-5 หมื่นตั้งเล็ก ในขนาดโรงเรียนกรุงเทพนี่โรงพยาบาลโรงเรียนนะครับมีเงินบริจาคผู้ปกครอง